อย่างอีกลุงหนึ่งวันนี้นะที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเฮ้ยมันคนละขั้วกับผมเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีทางจับมือกันนะลุงป้อม
ลุงป้อมวันนี้กระฉับกระเฉงมากเดินทางเข้าไปที่พรรคพลังประชารัฐอันนี้เป็นจังหวะตอนที่ประชุมพรรคเสร็จแล้ว
อ๋อนี่นะ
แล้วเดินออกมานักข่าวก็พยายามจะถามว่าลุงบรรยากาศการประชุมวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอ่ะสบายดีไหมคะ
บ๊ายบายเหรอ
ลุงป้อมสวัสดีค่ะ สบายเหรอคะ โอเคนะคะ โอเคไหมคะ
สบายมาก
อ๋อนี่คุณไพบูลย์นิติตะวันยืนอยู่ข้างด้วย
วันนี้ลุง กระฉับกระเฉงมากอ๋อใช่ใช่ใช่เดินทาง
สบายมากเอ
bye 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 ขึ้นรถไป
อ ตอนมาเนี่ยจะเห็นชุดท่านเดี๋ยวดูภาพตอนมาหน่อย
ค่ะ นักข่าวบอกวันนี้ลุงป้อมเนี่ยใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงินรองเท้าก็สีน้ำเงิน
เนี่ย นี่ไงนี่ไง อุ้ย เสื้อสวยมากนะ
ไม่เคยเห็นยูนิฟอร์มนี้นะคะ
เออเสื้อสีน้ำเงินมีโลโก้พรรคด้วยสวยมากเลย
เด่นมาก
อ่าแล้วลุงป้อมก็เดินมานี่
เฟี้ยวฟ้าว
อันนี้ตอนมานะ
ขามาค่ะ
ประชุมตอนเช้าประชุมเริ่มเนี่ยเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
นะประชุมไม่นานนี่
ไม่นานค่ะใช้เวลาการประชุมแค่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเป็นตัวเลขกลมๆแล้วหลายคน
มีกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสไหม
ไม่มา
อ๋อ
กลุ่มผู้กองไม่มาคุณไพลิศคุณอรรถกรคุณสัมพันธ์มยุโซะไม่มาก็มาแบบคุณวิรัตอย่างเงี้ยคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์เนี่ยเดินทางมา
ครับ เออ เห็นบอกคุณวิรัตมีวาทะเด็ดแล้ววันนี้
คือวันนี้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าหมายถึงใครแต่คุณวิรัตเนี่ยพูดในลักษณะประมาณว่าคนที่ทิ้งลุงไปเนี่ยเป็นพวกที่เคยเอาเงินของลุงไปกินเหล้าแล้วสุดท้ายมาเตะลุงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังค่ะว่าคุณวิรัตให้สัมภาษณ์ยังไงค่ะ
คือวันนี้ ต้องด้วยความรักความผูกพันกับ ท่านหัวหน้าก็คือ พวกพวกเราก็เห็นว่าตอนเลือกตั้งเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยก็ เหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น เหนือใต้ออกตก ท่านหัวหน้า มีพี่แล้วก็มี เลขา อีกสองสามคนเนี่ยที่ประจำกันอยู่แต่วันนี้พอพอแยกกันเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็ใจหาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราก็ตั้งอกตั้งใจ ในการที่จะต้องทำอย่างไรที่จะให้พลังประชารัฐนี่คงอยู่ นี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองเนี่ย มันก็มาคิดถึง เรื่องอดีตเดิมๆเนี่ยว่า เอ๊ะ ตอนเลือกตั้งมันก็ก็อีกแบบหนึ่งพอหลังเลือกตั้งมันก็มีความรู้สึกว่า เงินก็เงินลุง ซื้อเหล้ามากิน กินเสร็จเมาก็ ก็เตะลุงอ่ะมีความรู้สึกอย่างนั้น คือวันนี้
โอ
เอ้อ
โอ้นี่คมคายมากนะ
ค่ะก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าหมายถึงใคร
เออ คือรู้สึกว่า ท่านขึ้นต้นด้วยความรู้สึกของท่านเองไง
อืมอืม
ไปฟ้องอะไรไม่ได้ด้วยนะไม่ได้เอ่ยชื่อใครด้วยแล้วพูดถึงความรู้สึกของผมเอง
ค่ะ ใช่ เออ
รู้สึกว่า ช่วงเลือกตั้งอ่ะ เงินก็เงินลุง แล้วก็เอาไปซื้อเหล้ามากินกันเมาแล้วก็เตะลุง โอ้โหคนฟังเลยนะคนที่เตะลุงนะผมว่ามันต้องรู้สึกในใจวาบอ่ะ
เออ
คนที่เตะลุงอ่ะ
สะอึกอะต้องมีสะอึกอะ
ดีมันไม่กินเหล้าที่เป็นพิษตายตอนเนี้ยที่ยังข่าวอยู่ตอนเนี้ยไอ้เหล้าขวดที่มากินอ่ะไม่เป็นพิษตายอ่ะ
<laughs> ดีไม่กินยาดอง
โอ้โหนี่คุณวิรัตนะ
ค่ะ
นะ
แล้วหลังจากนั้นคนที่แถลงข่าวก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันนะคะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐวันนี้แถลงข่าวด้วยบรรยากาศสบายๆแล้วย้ำหลายรอบ
ครับ
ที่ให้กำหนด
มากว่า ไม่ต้องห่วงคือตอนนี้พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาลไม่เป็นไรเราสบายๆอยู่แล้ว
การประชุมใหญ่ วันศุกร์ที่หกกันยายน
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะที่พรรคพลังประชารัฐไม่ได้ร่วมรัฐบาล
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถ้าจะห่วง
นะ
ควรจะไปห่วงนายกแพทองธารค่ะ
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดตามนั้นนะฮะก็ถือได้ว่าท่านเฉยๆมากวันนี้เราที่ประชุมไม่ได้ไปพิจารณาอะไรกันในเรื่องนั้นเลยเพราะไม่มีอะไรที่เราต้องไปห่วง ที่ท่านควรจะห่วงนะฮะ ท่านควรจะห่วงท่านนายกมากกว่านะฮะ นายก รัฐมนตรีฮะท่านปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ท่านควรจะห่วงฮะ เพราะการไปให้คำมั่นมาแล้วเนี่ยนะฮะ ทำครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วท่านนายกเล่น ไม่ไปปฏิบัติตามคำมั่น นะฮะ วินยูชนนะครับวินยูชนโดยทั่วไป เขาก็จะว่าได้นะครับ ว่าได้ว่าท่านนายก คือ อาจจะมีปัญหานะฮะอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านนายกอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่า นะฮะ พรรคพลังประชารัฐ เราเป็นพรรคผู้ใหญ่ฮะเราไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นล่ะฮะ เราเพียงแค่ บอกถึงว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของคำมั่นนะฮะ คำมั่นไม่ใช่ไม่ต้องไปพูดคำมั่นนี่ไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องลงลายมือชื่อกันนะฮะ มันเป็นการแสดงเจตนาทีนี้ ผมก็ต้องถามกลับนะ ในระดับนายกรัฐมนตรีนะฮะ นะฮะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วางบรรทัดฐานไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เมื่อไม่กี่วันเองเนี่ยนะนะนะ แล้วถ้า
คือนี่คือนักข่าวถามว่าจะไปฟ้องดำเนินคดีกับนายกหรือเปล่า
อืม
นะก็เลยบอกเป็นพรรคผู้ใหญ่
ไม่ไม่ทำหรอก
ไม่ทำหรอกแต่สังคมเนี่ยต้องพิจารณาว่าเป็นถึงนายก
ค่ะ
ไปแสดงสัตยาบันร่วมว่าสนับสนุนนะ
อืม
แล้วตอนลงมติในสภาก็ยกมือให้
เออ
มีแต่ลุงป้อมคนเดียวที่ติดภารกิจไม่ได้ไป
ใช่
แต่สุดท้ายมาบอกทีหลังว่าไม่ร่วมรัฐบาล
อืม
ไอ้แบบเนี้ยนะเป็นนายกได้ไหมแบบเนี้ย
เออ
คนแบบนี้เป็นนายกได้เหรอ
ติดเรื่องจริยธรรมไหมแบบนี้นะคะนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วการประชุมวันนี้เนี่ยคือคนก็จับตาไงว่าเอ๊ะจะมีการขับกลุ่มของผู้กองธรรมนัสออกไปจากพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าไปฟังคำตอบจากคุณไพบูลย์ค่ะ
เออ
เป็นเรื่อง ภายในครอบครัว ครอบครัวพรรคพลังประชารัฐ คนอื่นไม่อยากให้เกี่ยวอ่ะฮะ
กรรมการบริหารพรรคที่จะถึงเนี่ยค่ะเอาขอโทษประชุมใหญ่เนี่ยจะมีมติเรื่องของการขับหรือว่า
โอ้ไม่มี ใครจะไปขับครอบครัวตัวเองอ่ะโอ้โหจะเป็นครอบครัวเรานะฮะอยู่ด้วยกันหมดนะฮะไม่มีไม่มีเรื่องนั้นสื่อขอให้ไปเคลียร์เลยไปลือกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆไม่มีทั้งสิ้นละเราเรามีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันนะฮะ
อันนี้ได้คุยกับร้อยเอกธรรมนัส
ผมก็คุย
นั่นเนี่ยล่ะ
ไม่ครับ
อย่าไปยุ่งกับเรื่องในครอบครัวเขา เขาดีกันเมื่อไหร่เราจะเป็นหมาหัวเน่า อ๋อไม่ขับจริงเหรอคุณไพบูลย์
ไม่
ไม่ขับนะไม่ขับอยู่แล้วเพราะขับเขาไปสังกัดพรรคอื่นไงจะไปขับได้ยังไง โอ้ยใครไปถามอย่างนั้นเราใครเขาจะขับกัน
ไม่ขับ
ขังหรือเปล่า
ไม่ใช่คนในครอบครัวเราไม่ขับคนใน
เอาคนในครอบครัวแหละที่เขาตีกันได้น่ะเอาแส้ลงตีกันน่ะ
ดื้อนักใช่ไหม
เอออ่าบอกว่าไม่กินข้าว ด้วยกันมีความสุขเป็นหนึ่งเดียวกัน คนนอกนี่ชอบมองประสงค์ร้ายกับเราหรือเปล่า เนี่ยคุณไพบูลย์นิติตะวันนะซามูไรไพบูลย์ รอดูหลังจากนี้จะมีการประชุมใหญ่ไง
อ่าใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ เรื่องของการร้องเรียนต่างๆทีเนี้ย
ค่ะ
นะ จะมีขึ้นแล้วก็จะมีข้อมูลอะไรไป support จะขึ้นกันยังไงนะในบทบาทฝ่ายค้านของพลังประชารัฐ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขารอต้อนรับนะคือวันนี้เป็นการประชุมรัฐสภาครั้งแรกตั้งแต่มีสวชุดใหม่
ค่ะ
มีสสสวร่วมประชุมกัน นี่คือสสพรรคประชาชนนะ ได้มีการอัดคลิปนะฮะ
ไม่มีลุง
นี่คุณชรินทร์ก้าวไกลนะ
จะมาอยู่กับเรา
ได้พูดถึง พรรคลุงเลยนะ
จะเอายังไง
นะไปฟังว่าเขาต้อนรับยังไงฮะ
ค่ะ
มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง แต่ตอนนี้ลุงมาอยู่กับเราจะมาอยู่กับเรา เป็นฝ่ายค้านกับเรา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ